เห็นฉันได้ดีเนี่ยคุณดิ้นพล่านเหรอคะเลิกเสือกเรื่องของฉันแต่ถ้าพี่ละลานหนูก็จัดมาเลย แล้วเจอกัน
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ขอฝากข้อความนี้ถึงคุณปูมัณฑนาที่วันนี้คุณ ส่งข้อความมาละลานฉันในที่โจ่งแจ้งสาธารณะ ในแพลตฟอร์มของฉัน และข้อความของคุณ ก็หมิ่นประมาทฉันอย่างชัดเจน ทำให้ฉันเสื่อมเสียชื่อเสียง และทำให้บุคคลอื่นที่ไม่เข้าใจเข้าใจฉันผิดได้ คุณบอกว่าฝากหน่วยงานต่างๆมาตรวจสอบน้องต่างด้าวคนนี้ไม่ใช่คนไทยทำไมถึงใส่ชุดข้าราชการได้ทำไมถึงหาเงินในประเทศไทยได้ และเปิดบริษัททำสิ่งผิดกฎหมายคุณต้องการอะไรคุณปู สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ฉันสามารถฟ้องหมิ่นประมาทคุณได้นะ คุณหยุดได้แล้วเห็นฉันได้ดีเนี่ยคุณดิ้นพล่านเหรอคะ ชุดที่ฉันใส่เนี่ยฉันจะบอกให้คุณฟังนะตั้งแต่คอ จนถึงกระดุมเครื่องหมาย เครื่องแบบต่างๆเป็นของสภาส่งเสริมวัฒนธรรมไทยอาเซียนเป็นชุด ขององค์กรของสภาส่งเสริมวัฒนธรรมไทยอาเซียน ซึ่ง จด ถูกต้องตามกฎหมาย และดิฉันถูกแต่งตั้ง โดยชอบธรรมคุณเบิ่งตาดูนะคะคุณปูมัณฑนา จากสภาส่งเสริมวัฒนธรรมไทยอาเซียนค่ะ ทูตวัฒนธรรมไทยอาเซียนจากสภาส่งเสริมวัฒนธรรมไทยอาเซียนแต่งตั้งอย่างชอบธรรม เป็นผู้ช่วยเลขานุการแต่งตั้งอย่างชอบธรรมฉัน ช่วยเหลือคุณในวันที่คุณลำบาก คุณมาขอความช่วยเหลือจากฉัน ฉันลำบากฉันก็ยังยื่นมือช่วยเหลือคุณเลยแต่คุณกลับ ไม่สำนึกบุญคุณ ผู้ที่ให้คุณคุณ ผู้ที่ช่วยคุณถ้าคุณเห็นฉันได้ดีไม่ได้ ก็อย่ามายุ่ง เลิกเสือก เรื่องของฉัน ไปหาเวลาเอาเวลาที่มีค่าไปทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขคุณปู คุณบอกว่า มีคนนั้นคนนี้ มาบอกว่าชีวิตฉัน อดีตเป็นอย่างนั้นอดีตเป็นอย่างนี้ พี่มีหลักฐานหมดแล้ว เดี๋ยวจะเอามาเปิดเผย พี่ก็เปิดเผยมาเลย ถ้าพี่ทำให้ชีวิตหนูแย่แล้วพี่แบบดีขึ้นชีวิตพี่เจริญขึ้นพี่ก็ทำ ถ้าทำให้พี่มีความสุขพี่ก็จัดมาสิความจริงอดีตหนูตัวหนู เป็นเจ้าของชีวิต ความจริงมีหนึ่งเดียวคือตัวกูปูมัณฑนาถ้ามันเป็นความจริงเดี๋ยวยอมรับให้สวยๆเลย ถ้ากูทำเลวทำอะไรไม่ดีเดี๋ยวกูลงนรกเอง แต่ถ้าพี่ดีพี่ก็ขึ้นสวรรค์ไปเห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้เลยเหรอกลับเข้าหาธรรมะบ้างพี่ ตื่นได้แล้วแต่ถ้าพี่ละลานหนู ก็จัดมาเลย หนูไม่เคยกลัวความจริงอยู่แล้วชีวิตหนูอยู่กับปัจจุบัน ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด อย่าจมอยู่กับอดีตให้มากปูมัน แล้วเจอกัน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ